เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัปเดตข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนา ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ปีผลิต หกห้าทับหกหก ประกันรายได้ข้าว เช็คสิทธิ์วันนี้ธกสโอนแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูขั้นตอนตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ ว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างและรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ประกันรายได้ข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ปีผลิต หกห้าทับหกหก นะคะ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านการจ่ายเงินส่วนต่าง ให้กับเกษตรกรปีผลิต หกห้าทับหกหก รวมทั้งสิ้น สามสิบสาม งวด โดยจะโอนผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ลำดับขั้นตอนการเช็คตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ มีด้วยกัน สาม ขั้นตอนง่ายๆนะคะ อันดับแรกเข้าไปที่เว็บไซต์ ลิงก์แอดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ จากนั้นใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หลังจากใส่แล้วนะคะ ก็จะมีรายละเอียดเปิดบัญชีจำนวนเงินและโครงการช่วยเหลือที่จะได้รับนะคะ ซึ่งวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ธกส.โอนเงินประกันรายได้ข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ปีผลิต หกห้าทับหกหก งวดที่ สิบห้า สำหรับการจ่ายชดเชยส่วนต่าง ธกส.จะโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรภายใน สาม วันทำการ หรือภายในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานะคะ โดยเงินประกันรายได้ข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท งวดที่ สิบห้า ก็จะโอนให้กับพี่น้องเกษตรกร โดยนายกษาเงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ได้แจ้งอัปเดตว่าธกส.ได้ทยอยโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งก็จะมี สอง โครงการ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต หกห้าทับหกหก โครงการไร่ละ หนึ่งพัน นะคะ เป็นจำนวนเงินกว่า ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้าจุดสี่ห้า ล้านบาท ซึ่งก็จะมีผู้ได้รับประโยชน์จำนวน สี่จุดหกเจ็ด ล้านครัวเรือน และโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก งวดที่ หนึ่งถึงสิบสี่ เป็นจำนวนเงินกว่า เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสามจุดห้าเก้า ล้านบาท ซึ่งมีผู้ได้รับประโยชน์จำนวน สองจุดเจ็ดสี่ ล้านครัวเรือน และนอกจากนี้นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา ธกส.ก็ได้โอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผ่านมาตรการช่วยเหลือ และยกระดับรายได้เกษตรกร ผู้ปลูกข้าวปี หกห้าทับหกหก แก่เกษตรกรอีกกว่า หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบสอง ครัวเรือน เป็นจำนวนเงิน แปดสิบจุดสองสาม ล้านบาท โดยแบ่งออกเป็นโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี หกห้าทับหกหก ไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ครั้งที่ แปด เป็นเงินกว่า หกสิบเก้าจุดสี่เก้า ล้านบาท ซึ่งก็จะมีผู้ได้รับประโยชน์จำนวน หนึ่งหมื่น หกร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน และโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก งวดที่ สิบห้า และงวดที่ หนึ่งถึงสิบสี่ เพิ่มเติมนะคะ เป็นเงินกว่า สิบจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท มีผู้ได้รับประโยชน์กว่า ห้าพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครัวเรือน อย่าลืมนะคะ พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ยังไม่ได้รับเงินโอนเข้าบัญชี อย่าลืมเช็คบัญชีของตัวเอง ว่าชื่อสกุล ตรงตามที่ได้แจ้งไว้สำหรับบัญชีรับเงินโอนจากธกสหรือไม่นะคะ บัญชีปิดบัญชีถูกอายัด บัญชีไม่เคลื่อนไหวเหล่านี้หรือไม่ ติดต่อโดยด่วนที่ธกสสาขาใกล้บ้านท่านนะคะ